ประสบการณ์ที่คุณแมนเนี่ยอยู่ในวงการกัญชามาเป็นอะไรบ้างพอมันถูกกฎหมายแล้วเราก็ตอนแรกเราก็ดูเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างรุ่งไปในทางที่ดี
ครับ
ไปได้เรื่อยๆมีลูกค้าเข้ามาที่บอกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ อ่ะมันเริ่มต้นความชิบหายแรกเลยดีกว่าความชิบหายมันก็เกิดขึ้นจากคนเริ่มปลูกเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อ่า อืมอืม
มีคนกลายเป็นการแข่งขันราคา
ของมันก็แบบมีความล้นตลาดอยู่แล้วด้วยป่ะอืม
ด้วยถ้าพูดถึงเรื่องกัญชาแล้วกันด้วยความบ้านเราอะครับเราเป็นเมืองเกษตรกรอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรผมเชื่อว่าทุกคนมีทักษะในการปรับใช้
อืม
มีทักษะในการปลูกเป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนเห็นว่ามันปลูกได้มีราคา
อืม
ฉันมีพื้นที่ฉันมีห้องฉันมีเต็นท์ มันก็หลายรูปแบบเนาะลงทุนในรูปแบบเล็กๆหรือขนาดใหญ่ที่เป็น indoor ไปเลยก็มี
อืมอืม
เยอะพอสมควรอะไรเงี้ยครับที่ผมเคยไปดูแลให้ใหญ่ๆนี่คือทำเป็นแบบคอนโด4ชั้นอะ 4ชั้น้ต้องใช้แบบรถเครนขึ้นไปรดน้ำข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
โอ จริงป่ะ
จริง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 อ่ะ insert รูปตรงนี้เลยนะครับข้างล่าง
เฮียโหดว่ะ ได้ได้ได้ครับ
เจอหลายรูปแบบครับแม้กระทั่งเล็กๆที่แบบกะว่าโดนนายทุนคนนู้นคนนี้ลงทุนเท่านี้จะคืนทุนเท่านั้นในยุคแรกๆที่รวมรัฐวิสาหกิจอะ
อืม อืม
โดนกันเยอะมากโดนกันเยอะมากโดนหลอกแบบ
อืม
ไปสร้างพื้นที่นู่นนั่นและสุดท้ายเมล็ดพันธุ์ไม่มีจริงเอามาไม่งอกแล้วก็สายพันธุ์ไม่ตรงกับตลาดต้องการ
อื ม ก็คือตอนนี้ก็เริ่มชิบหายแล้ว
ชิบหายละ
ทั้งวงการเลยไม่ใช่แค่เราด้วยซ้ำ
business จริงๆอ่ะมันก็ต้องพูดถึงว่า ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ จริงๆมันง่ายก็คือสอดคล้องกันก็ผมว่าธุรกิจอ่ะมันเป็น
<laughs>
partner ที่ดีสำคัญมากๆถ้าเกิดคุณเป็นฟาร์มแล้วกันครับ
อืม
คุณคือต้นน้ำเนาะคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะปลูกไปแล้วไปขายใครคุณควรหา partner ที่ดีก่อนดีกว่า
อืม อืม อืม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 
หรือต้นหรือกลางน้ำเช่นคุณมีคนรู้จัก partner เป็นโรงสกัดเปลี่ยนเป็นยาเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆใดๆ
อืม อ่า น้ำมันบ้างเป็นแคปซูลเป็นหรือจะมีน้ำมันทาตัวที่เอาไว้คลายกล้ามเนื้อนวดเนิร์ด
อะไรอย่างนั้น มันคือกลางน้ำ
ทางกีฬาอะไรก็มีอีก อืม
แล้วก็คือปลายน้ำก็คือ dispensary ทั้งหลายนี่แหละ
อืม
งั้นลองลืมคำว่ากัญชาไปก่อนเหมือนกันเริ่มหมุนระบบมะม่วง
อืม
ถ้าไม่มีคนแปรรูปเพราะฉะนั้นผลผลิตที่สร้างมาเท่าไหร่ก็เสื่อมสภาพไปไม่ถึง end user เสื่อมสภาพก่อนเพราะฉะนั้นกลางน้ำก็สำคัญเนาะในการแปรรูปรักษาผลิตภัณฑ์ให้มันยืนยาวมากขึ้น
อืม อืม
ถูก target ผู้บริโภคมากขึ้นไปถึงปลายน้ำและปลายน้ำขายได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
อันเนี้ย partner ก็สำคัญเหมือนกันเองเราเป็น dispensary เราเป็นหน้าร้านเราก็อยากได้สินค้าที่มีคุณภาพ
นั่นราคาที่ดีด้วย
ราคาที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณมี partner ที่ดีตั้งแต่ต้นน้ำ
อืม
คุณก็ขายได้ราคาที่เหมาะสมกำไรคุณก็เกิดขึ้นได้